ดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99 จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ตลาดกลางดงนะครับ ไปตามความฝันของ แม่อมรนะครับ ที่เพิ่นฝันนะครับฝันเห็นรถนะครับบ่เคยขับรถเป็นฝันขับรถนะครับขับรถเป็นนะครับ ไปทั้งได้ไปได้ทุกอย่างนะครับ เลขรถมันมีทั้งทะเบียน ขาวทั้งทะเบียน ป้ายแดงนะครับมีป้ายแดงป้ายขาวนะครับ ที่เป็นไหนก็ตามไปดูไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นป้ายแดงป้าย ขาวจังไดก็ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมนะครับตามผมมานะครับ
ข่อยก็บ่ได้นอนข่อยมีแต่อยากนอน
แค่ตะวันกับหลานอยู่
ฟันแตะมือใดนะมัน
ข้อยฝันได้สองมื้อนี่แหละจ้ะ
ฟันได้สองมือแล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ไปเรื่อย
ฟันได้สองมือแล้ว
จ้ะ
อัน
ๆรถเป็นหยังคือฝันเกี่ยวรถ
มารอบ
ฝันว่าได้ขี่รถเหยียบรถว่าซั่นเอ้า
โอ้
ข่อยคือขี่บ่เป็นข่อยคือขี่ไปไวแท้ <laughs> ในความฝัน
อ๋อในความเป็นจริงเจ้าขับรถบ่เป็น
บ่ค่ะ
โอ
ในฝันขับ้เป็น
แม่ในฝันครับเป็น
ฝันดีแท้ ทะเบียนป้ายแดงตัวใดของว่า
0650จ้ะ
0650
0650
ห้า
วันเลยครับรถเจ้าของมาครับนี่
แม่นจ้ะ
ป้ายแดงตอนที่เป็นป้ายแดงเพราะว่าหน้า
นะครับ
ตอนเป็นป้ายแดง
ม่อนวารถคันนี้ ฝันเกี่ยวยังไงมันก็ออกบางครั้งออกทะเบียนป้ายแดงบางครั้งก็ออกทะเบียนป้ายขาว ทีนี้ป้ายขาว
คือบ่ใส่งองูเนี่ยแดง
ป้ายแดง
ข้าวแม่อยากนอนเนาะ
อืม
เฝ้าคนป่วยสี่มื้อบ่ได้นอนเนาะ
อ๋อ
นี่เหรอ ป้ายขาว หน้าม่อนป้ายขาวทะเบียนเต็มๆมันหยัง
2551จ้ะ
2551ไปเฝ้าคนป่วยเด้คนป่วยเฝ้า
2551
ทั้งสองอย่าง
ไปไหน
ส่วนมากกันไปน้ำโรงพยาบาลเห็นแต่คนป่วยที่เฝ้าคน นั่นนะ
คนป่วยนอนเขาจังไหนนอนเนาะ
คนป่วยนอนบ่หลับลุกขึ้นนั่งอยู่เพราะว่าผู้ไปเฝ้านอนกวนตอดตอดอยู่ใต้เตียง มันมาเปลี่ยนนะ
อันมันนี่เลขปูบุรีรัมย์เพิ่นโทรมา652มันบ่ได้โทรมาโดนอะดิค่ะ
โอ้ โอ้
เพิ่นเลยว่า
โอ้บุรีรัมย์
652
อามอนเอาเลขบ่ปูให้อัน652หางเดียวนั่นแหละ ไปอันตัดเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ธรรมดาลายมือหมอ
652เพิ่นเคยให้มาอยู่บ่ครับนี่
เพิ่นให้อยู่แต่ว่ามันบ่เข้า
ครับ
ตะเคียนบ่เข้าเพิ่นเลยพักไป
แล้วก็
แม่นแม่นค่ะเพิ่นพักไป
บัดนี้เพิ่นเลยโทรมาให้ใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นโทรมาให้ใหม่
อืม
652
ค่ะ
อืม
มันบ่ได้ลงแฮงหรอกแม่คือมือเขาเจ้าพัฒนาแล้ว
จ้ะ
อืม
คอยดีดี
แสดงว่าเมียนี่นี่พ่อใหญ่นี่ถือขากล้อง
ก็บ่เมื่อยบ่เมื่อยเท่าดำนาดอก
เมื่อยเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแขน โอ้เขาบ่ดำแล้วเขามีแต่ว่านเอาแล้วแบบ
ว่า
อ้าวสรุป อ๋อบ่ได้เขียนว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
เอาบ่เป็นหยัง
หน้าม่อนโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่น
เอาเว้าเอาโค้งสุดท้ายนะครับ
ฝันเกี่ยวรถว่าได้ขับรถความเป็นจริงเพิ่นขับรถบ่เป็นเลยรถกระบะเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้มันชอบออกป้ายแดงเฮาก็เลยเขียนสองป้ายสองสถาบันนะคะ ป้ายแดงเป็น0650นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นป้ายขาวแล้วเป็น2551นะคะสำหรับเลขคู่บุรีรัมย์ฝากมาเป็นสะพานบุญให้652นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
มีสองไปเนาะ
มีสองอย่างจักมันสิมาตัวใด
เพิ่ นว่าบางครั้งมันออกป้ายแดงคันฝันเกี่ยวรถคันนี้บางครั้งก็ออกป้ายขาว
อืม
แต่ว่าก็เลยย่าน FC คอมเมนต์มาถามเลยจดให้สองอันเลย มันก็มี ล
ตอนนั้น
ดลงแต้ม
ลบ
ออกสามโต
หนึ่งเนาะ
ส่วนลดแต้มเดียว
เลยนี่อัน 650 นั่น
5150
อันใดก่อนครับ
ตอนนั้นหนูฝันมันออกป้ายแดงนี่650ออกสามโตเลย
ออกสามตัวเลย
อืม
เอายังเอ้ยไปแดก
ใช่ฝันรถคันนี้มันออกสามตัวเลย
หนึ่ง ตอนนั้นนั่นคือ
ก็เลข ป้ายแดงกับป้ายขาวมันคือห่างกันแต้มเดียวลุง
แม่นค่ะมัน ออก 605หรือ 650อะไรนู่น
51กับ 50นะเด้อ
ก็ใช้
อืม
นู่นเลยตูด
ทั้งสองอันแล้วทั้ง50 51อันแล้ว
เลยถือตูด
52มันนั่นแล้วใส่ไปมันมันคือ
บัดนี้อันที่เด็กน้อยบอกก็เอามือจิ้มจิ้มนะเนาะ
แม่น
เลขออกแตะใดก็เอามือจิ้มใส่ฝ่ามือกับตี51คือกัน
เข้ากันเนี่ย เนาะ
ที่51เลยเนาะ
เลขหน้าม่อนก็เลขเด็กน้อยตรงกันเด้อพี่น้อง เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ได้ค่ะครึ่งโล 50
คุณหน้าม่อนหลายๆเด้อให้
จ้า
FC โสดหานั่นเด้อ
เขาทายด่วนมาเลยนะครับเด้อ
ครับ
ผู้เขาเจ้าสิมาซื้อของเขาเจ้าเห็นกล้องเขาเจ้าก็ย่างหนีนะครับ
ครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับเจนทาง
เขาเจ้าตื่นกล้อง
แม่ค้าเดี๋ยวเสียไม่ตีเพิ่น
ครับขอบคุณครับ
ของหน้าร้าน
เอาลงวางนี่นะครับเด้อวางเส้นภาพยนตร์นี่แหละ
อืม
เป็นเลข เป็นตัวเลขความฝันของน้าอมรนะครับเพิ่นฝัน เกี่ยวกับรถเพิ่นนะครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นขึ้นไปขับรถนะครับไปขับรถทั้งๆที่เพิ่นขับบ่เป็นในชีวิตจริงเพิ่นขับบ่เป็นนะครับ
อืม
เพิ่นมีลูกน้องขับให้อยู่ แต่ว่าเพิ่นในความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นขับแล่นบักหันหนึ่งเพิ่นว่าเหยียบแล่นบักหันหนึ่งเพิ่นก็เลยว่ากันเพิ่นฝันเกี่ยวรถมันมาออกทะเบียนรถของเพิ่นนะครับทะเบียนรถของเพิ่นคือ0650นี่เป็นป้ายแดงนะครับตะกี้มันเคยออกนะครับมันเคยออก650แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ป้ายขาวแล้วป้ายขาวก็2551นะครับ เป็นป้ายขาว2551ไปตรงกับเลขเด็กน้อยพอดีนะครับเด็กน้อยเพิ่นซี่ฝ่ามือเพิ่นเอานิ้วจิ้มกลางฝ่ามือพระเจ้ากตี5115นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อต่อมาปู่บุรีรัมย์โทรเอาแนวทางมาให้เพิ่นนะครับ652นะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ
เป็นเลขฝาก
ครับ
เลขฝากเป็นสะพานบุญ
ลูกค้าก็มีเนาะ
ทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ
ให้
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะครับ
ครับ
เอามาว่าสู้กันฟังแบ่งปันกันไปนะครับ
ครับ
คันฮู้ว่ามันสิออกตัวใดก็บ่ได้มานั่งขายของแล้วเนาะนาเนาะ
ชัดเจนแล้วนะครับ เออ
ซื้อเอาหลายๆเลยเนาะ
0650
บ่มีผู้ใดรู้
2551
ครับ
652นะครับ
อ่ะถ่ายรูปเอาก็ได้ครับ
ครับ ครับ
โทรศัพท์มาครับ
อ่า สินะ
บอกว่าจะได้หนังโอ้ยวันเพิ่นอยากได้เลขน้ำเฮาเพิ่นเกี่ยวหนัง
ครับขอตัวหลายๆนะครับเด้อ
เด้อ นะครับ
อืม
เป็นยังบ่ถาม บ่เขา
ครับกับตลาด
บ่เขาไม่มีแนวเว้า
กลางดงนะครับสวนเขานะครับ พิกัดอยู่ที่ ตำบลกระโดดอำเภอเมฆ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตลาดกลางดงนะครับ มีของกินหลายๆอย่างนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ซื้อวะนะ
ครับจะเป็นอะไรนะครับนี่ ครับเลยอยากมาเที่ยวกับมานะครับเชิญนะครับเด้อของกินนี่หลากหลายของภาคอีสานนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ครับจะเป็นอะไรนี้ครับนี่
อุ่นไว้ตลอดไหมไอ้ห้องห้องหัน
ครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็นี้ครับนี่
ขอหนังเลยจ้าเด้อโลละร้อยเฮ็ดขอหนังเฮ็ดขอ
ครับนะครับ
มันเห็นนี่ มันใส่
ครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไข่มดแดงอะไรก็มีนะครับ ว่าสิ่งหลายเห็ดก็มีนะครับเห็ดปวกก็มีนะครับ ครับตั๊กแตนนะครับ
ไข่มดแดงจ้า
ครับ
ไข่มดแดง50 บาทจ้า
ครับนี่คือตลาดกลางดงนะครับสวนขาวนะครับ ใต้ส้มตลาดสวนขาวกลางดงนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผู้คนก็คึกคักพอสมควรนะครับ เป็นรถนี้ครับเนี่ย ครับก็หวังว่า FC และทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับ ครับ ชมตลาดนำกันนะครับ
อันนี้หอยโข่ง
หอยโข่งก็มี ครับ
ไข่มดแดง40 บาทจ้าแดงทอดนะคะ ค่ะแง่มาใหม่ๆจ้า
ครับก็คือครับพอสมควรนะครับ ผู้คนก็หลายนะครับ ครับ แล้วกินกับทุกสิ่งทุกอย่างไข่มดแดงก็มีนะครับ ตั๊กแตนก็มีนะครับ หน่อไม้ก็มีนะครับ ครับเงินล้านก็มีนะครับฉลากนะครับ
เอา365
ครับครับ
ใบเดียวครับ เอาสองใบเอา465ครับ
ครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นี่คือตลาดกลางดงนะครับสวนขาวนะครับ